สวัสดีค่ะ นักเรียนป .4 ที่น่ารักทุกคนพบกับวิชาคณิตศาสตร์ครูตามิสาอินคำค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เรื่องความยาวรอบรูป จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมที่สามารถแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ ที่ดินแปลงนี้เป็นรูปแปดเหลี่ยม มีความยาวของด้านเป็น 10 2 5 9 8 1 7 และ 6 เมตรตามลำดับ สามารถหาความยาวของรั้วได้โดยนำความยาวของด้านทุกด้านมารวมกัน ดังนั้นต้องทำรั้วยาว 10 บวก 2 บวก 5 บวก 9 บวก 8 บวก 1 บวก 7 บวก 6 เท่ากับ 48 เมตรค่ะ ความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมที่สามารถแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หาความยาวของขอบบ่อน้ำ บ่อน้ำเป็นรูปหกเหลี่ยม มีความยาวของด้านเป็น 2 3 4 5 2 และ 1 เมตรตามลำดับ ดังนั้นต้องทำรั้วยาว 2 บวก 3 บวก 4 บวก 5 บวก 2 บวก 1 เท่ากับ 17 เมตรค่ะ ตัวอย่างที่ 1 พิจารณาการหาความยาวรอบรูปของรูปที่กำหนดให้ รูปนี้มีความยาวรอบรูป 20 บวก 15 บวก 9 บวก 8 บวก 11 บวก 7 เท่ากับ 70 เมตรค่ะ วิธีที่ 2 ถ้าเลื่อนด้านชจไปทางขวา และเลื่อนด้านจงขึ้นด้านบนจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีความกว้าง 15 เมตร และความยาว 20 เมตร ดังรูป ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับ 2 คูณวงเล็บ ความกว้างบวกความยาววงเล็บ เท่ากับ 2 คูณวงเล็บ 15 บวก 20 วงเล็บเมตร เท่ากับ 70 เมตรค่ะ ดังนั้นรูปนี้มีความยาวรอบรูป 70 เมตร เรามาดูงานวันพฤหัสบดีที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นักเรียนทำแบบฝึกหัด 9.7 หน้า 68 69 นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยส่งงานในอัลบั้มห้องตนเอง แบบฝึกหัด 9.7 ข้อที่ 1 เติมคำตอบนะคะ โจทย์กำหนดรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ กว้าง1เซนติเมตร ยาว1เซนติเมตร นักเรียนจะต้องหาความยาวรอบรูป A B C D E แล้วถึงสามารถตอบคำถามข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ได้ค่ะ ส่วนข้อ 2 หาความยาวรอบรูปข้อที่ 1 นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ นักเรียนสังเกตสีแดงๆ ตรงสีแดงๆ โจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้ นักเรียนจะต้องหาว่ามีความกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่นะคะ รูปนี้คุณมีความยาวรอบรูป 12 บวก 18 บวก 12 บวก 4 บวก 10 บวก 4 บวก 5 บวก 6 บวก 5 บวก 4 เท่ากับ 80 เมตรค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ